สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ซ่อมคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองครับ เราเรียนรู้เทคนิคซ่อมคอม โดยสามารถซ่อมเองได้ที่บ้านโดยไม่ต้องเสียเงินอีกต่อไปนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยน ชื่อไดรฟ์นะครับ อย่างเช่น D E นะครับ F นี่ครับเราจะเปลี่ยนจาก D เป็น X อะไร ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่ขวา manage นะครับ นี่ครับ คลิกขวาที่ My Com นะครับ manage กดมาแล้วก็ disk management นะครับ เราจะเปลี่ยนจาก D สังเกตเห็นนะครับ A C D E นะครับ เราจะเปลี่ยนจาก D เราจะเปลี่ยนได้ D นะครับ แล้วก็คลิกขวา change device change drive and change drive letter and path นะครับ จาก D เราก็กด change นะครับ จาก D เป็น I ก็ได้ครับ I แล้วก็โอเคครับ แล้วก็โอเคอีกทีครับ ก็จะมีแล้วครับ I ครับ สังเกตเห็นนะครับว่า ตอนนี้จะเป็น C E แล้วก็ I นะครับ ลองเปลี่ยนดีๆก็ได้ครับ จาก E นะครับ คลิกขวาใช่ไหมคลิกขวา คลิกขวา change drive letter and path นะ แล้วก็ change อีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้เป็น I เราเปลี่ยนเป็น J นะฮะ ลองดูครับ โอเค yes เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เป็น J ครับ เราก็อาจจะไปดูได้ก็ได้ครับ มาแล้วครับ I J ครับ ส่วน drive C นะครับ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างในเป็น Windows นะครับ เราติดตั้ง Windows ที่ drive ไหน มันก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ วันนี้ก็หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะไปให้เพื่อนๆนำไปใช้ได้นะครับ ขอบคุณครับ